สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงสนพระราชฤทัยในงานนาฏศิลป์ไทยทุกประเภท ทั้งโขน ละคร ระบำ รำ ฟ้อน และการแสดงพื้นเมือง ทรงเข้าถึงธรรมชาติและประโยชน์ของนาฏศิลป์อย่างลึกซึ้ง เช่นเมื่อทรงงานร่วมกับราษฎร โปรดให้พระราชธิดาและข้าราชบริพารฝ่ายใน หัดการร้องรำฟ้อนแบบพื้นเมือง เพื่อที่จะได้เรียนรู้และชื่นชมวัฒนธรรมของราษฎรชาวบ้าน ดังที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า แม้ว่าข้าพเจ้าจะเต้นประหลาดก็ไม่กริ้ว ถือเป็นประเภทขบขัน เชื่อมความสามัคคีได้เหมือนกัน โขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น มีระเบียบแบบแผน รวมศาสตร์และศิลป์ไว้ด้วยกันหลายแขนง เช่นนาฏศิลป์ วรรณศิลป์ คีตศิลป์ และหัตถศิลป์ ในส่วนของการที่ทรงฟื้นฟูนาฏศิลป์โขนขึ้นนั้น เนื่องจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กราบบังคมทูลให้ทรงทราบว่าปัจจุบันโขนเริ่มมีผู้แสดงรวมทั้งผู้ชมลดน้อยลง จึงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขน และมีพระราชสาวนีว่าเมื่อไม่มีคนดูโขน ฉันจะดูเอง ในเบื้องแรกโปรดให้กรมศิลปากรจัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนให้ประณีตงดงามตามแบบขนบโบราณ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการศึกษาค้นคว้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเอาพระราชฤทัยใส่รายละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจัดสร้างพัสตราภรณ์ หัวโขน และเครื่องศิราภรณ์ มีความละเอียดงดงามถูกต้องตามแบบโบราณ ทั้งกระบวนลวดลายและสีสัน กระบวนการปักผ้าเป็นแบบโบราณ โดยช่างปักจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เครื่องถนิมพิมพาภรณ์ โดยช่างจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนอกจากนี้การสร้างฉากและองค์ประกอบยังมีความพิถีพิถันตามจารีตของไทย และนำเทคนิคสมัยใหม่มาสร้างความน่าสนใจให้น่าชมตระการตา ส่วนการแต่งหน้าโขนนั้นมีพระราชดำริว่าต้องแต่งให้สวยและดูเป็นไทย การจัดแสดงโขนไม่ใช่เรื่องง่าย คณะครูผู้เชี่ยวชาญการโขน ศิลปินแห่งชาติ ผู้แสดง และผู้จัดการแสดง ต่างก็ทุ่มฝีมือ ความคิดและแรงกายแรงใจอย่างสุดกำลัง ทำให้โขนออกมาสนุกตื่นเต้น และสวยงามมาก มีฉากที่สร้างอย่างยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่มีการจัดแสดงโขน คณะกรรมการจะคัดเลือกนักแสดงรุ่นใหม่มาเป็นผู้ร่วมสร้าง เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาฝึกฝนศิลปะการแสดงชั้นยอดของไทย จากปรมาจารย์โดยตรง เมืองไทยจะมีนักแสดงฝีมือดีสืบทอดวิชาต่อไป ขณะเดียวกันต้องมีการจัดสร้างเครื่องแต่งกายและฉากใหม่ๆทำให้ได้ช่างฝีมือที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นตามลำดับรวมทั้งปี่พาทย์ผู้ขับร้องและผู้พากย์บทด้วยเช่นกันขณะนี้จึงพอมีความหวังแล้วว่าโขนซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชิ้นเอกของไทยคงไม่สูญหายไป โขนตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสำเร็จลุล่วงและจัดแสดงให้ชมชุดแรกคือชุดศึกพรหมาสตร์ความงดงามของเครื่องแต่งกายความวิจิตรตระการตาของฉากและเทคนิคได้รับความชื่นชมจากผู้คนจำนวนมากชุดศึกพรหมาสตร์นี้ได้รับการเรียกร้องให้กลับมาแสดงอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และชุดต่อๆมาคือชุดนางลอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชุดศึกมายราบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชุดจองถนนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และชุดศึกกุมภกันตอนโมคศักดิ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ก็รู้สึกดีนะครับ แค่มาอยู่ที่เกาะเกิด รู้สึกดีแล้ว แล้วก็ได้มาทำงานแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกดีครับ เพราะผมก็อยู่จากดอยนะครับ มีโอกาสได้มาทำแบบนี้ก็ภูมิใจมากที่สุดแล้วครับ
ด้วยความตั้งพระราชฤทัยที่จะปกปักรักษามรดกนาฏศิลป์ของชาติ นาฏศิลป์โขนซึ่งเคยเป็นประดุจแสงเทียนเล่มน้อยที่กำลังริบหรี่จึงได้รับการจุดต่อขึ้นมาและส่งต่อไปยังเทียนอีกนับร้อยนับพันนำความสว่างไสวเรืองรองของศิลปะอันล้ำค่านี้ไว้ตราบนานเท่านาน